ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล บ้าน สนะคะ วันนี้นะคะ เรามาประดับพระเตรียมงานกฐินนะคะ มาเอาบุญร่วมกันนะคะ สายบุญนะคะ ดูเอาเองนะคะ มา มานะคะ อ้าว ไม่มีสีสันอีกแล้ว ไปแล้ว รูปแล้ว รูปแล้ว
ทำไมจากตรงนี้
โอ้ สายบุญนั่นตรงนี้นะ คุณแม่ปวีจะหนีได้ไงเนี่ย อาจสงเลยนะ ไม่รู้จักแล้วเนี่ย ก็จะเอาบุญคนเดียวได้เนี่ย ใช่แล้ว เสียง เสียง
มาเอา มาเอา โอ้ย
อันนี้ประดับเม่งนะคะ ที่ตั้งกองบุญใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาถ่ายคุณแม่ป้าวีทำก่อนนะคะ เดี๋ยวจะว่านี่ถ่ายแต่นี่ทำนะคะ บอกว่าตอนทำงานก็ถ่ายบ้างนะคะ นี่ก็เลยมาถ่ายให้นะคะ
ทำงานมันรู้ได้แต่ตอนนั้นล่ะ
<laughs> ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว โอ้โห คุณแม่ป้าวีนะคะ ประดับเมงนะคะ กับคุณป้าน้อยนะคะ กับคุณพี่รัตน์นะคะ ค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ สวยแล้ว สวยแล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
จนค่ำแล้วค่ะ
เม่งนะคะ ที่ตั้งกองบุญ เรียกเม่งนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ อุ๊ย ค่ะ ฝั่งนี้ก็รับเครื่องสอยดาวนะคะ ทางนี้นะคะ รับสอยดาวนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ เครื่องสอยดาว รับทั้งวันเลยนะคะ รับบริจาคทั้งวันนะคะ เครื่องสอยดาวรับ ทางนี้ช่างไฟนะคะ ถ่ายบรรยากาศให้ชมนะคะ ทางนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ใกล้แล้ว เดี๋ยวนี้จะไปทำน้ำหยดช่วยอาก่อนนะคะ นี่ก็มาถ่ายบรรยากาศให้ชม แล้วก็เก็บภาพนะคะ วันงานนะคะ วันเตรียมงานให้ชมกันนะคะ บรรยากาศ โอ้ย อิจฉา อิจฉาต้นเสาจังเลย เอา คุณนายก็กอดแต่ต้นเสาเนาะ ก็อิจฉาสิคะ <laughs> อ่ะ เราเตรียมงานนะคะ
เปิดไว้ก็ฟังเอา มันสิคุ้นชินเกินแล้วอะ ต้องเฮ็ดเป็นเวลา เวลา เวลานี่แหละ จังเฮา
เจ้าก็มาตัวใหม่ เจ้าสิไปจับหยังตัวนั้น
ใช่แล้ว
เปลี่ยนบอก
อ๋อ
เอาบ่ เอาบ่ สุภาพสาว
เอา ซื้อแล้ว ผมซื้อรถ ซื้อ ซื้อข้าวว่า 594
ประดับผ้านะคะ
แถวอยู่เลย แถว โอ้ย รถเพชรอยู่สายลูก ป่านนี้ยังมดมัดบ่ ก็บ่ได้ดื้อได้หล่ะ
2032 40,000
ดึงแล้ว แล้วก็เอามาดึง แล้วก็ดึงไปดึงมา ดึงไปดึงมา อยู่หั่นก็คือจอบ เอาอันนี้คือนอกน้อยได้ดึง แล้วมันดึงแล้ว ดึงมา ดึงโป๊ะไปนะ
ที่จริงอะ ดึงโป๊ะขึ้นมา นี่แล้วก็ดึงให้ดึงฮอดเสานะ แต่มันเลยเสาไม่ว่าจะเก่งขนาดเลย
ว้าย ดอกน้อยนะ
มันอยู่มันบนหนึ่งเสาอยู่ประมาณซ้ำนี่แหละเนาะ
ก็ดึงดึง
เป็นผู้โดยสาร
ก็พากันผ่านแล้วกันทุกคนแล้วนั่น
เขาโง่นะมื้อนี้แหละหั่นน่ะ โง่ก็พออยู่แต่ละคน
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้ความจริงแล้วนะคะ
บ้านเจ้านี่เพิ่งเป็นมีป่านนี้
ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ งานวันนี้นะคะ เริ่มจะสวยนะคะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ดูสิคะ ค่ะ ใกล้แล้วนะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้ความจริงแล้วนะคะ วันนี้ทั้งวันนะคะ ได้ค่ะ อาดทรงนะคะ แต่เช้ามาจนค่ำแล้วนะคะ วันนี้ อาแข่งทำนะคะ นี่ก็เป็นผู้ช่วยนะคะ คุณอาเป็นคนทำนะคะ ตั้งแต่เช้านะคะ ที่อาดทรงค่ะ มานี้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ